โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อันนะครับ ช่อง ART SOONTEEN นะครับ วันนี้ก็ เอ่อเราจะมาแนะนำการลง Traccar Server นะครับสำหรับใครที่ใช้ gps นะฮะ แล้ว อ่าแบบอยากจะ มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองเนาะไม่อยากจะอืมใช้เซิร์ฟเวอร์จีนหรืออะไรเงี้ยอยาก manage อยากเอาเข้า Home Assistant นะครับ แล้วนี้เราจะมา สอน คร่าวๆแล้วกันนะครับ คงไม่ได้จับมือทำอะไรขนาดนั้น เพราะว่าขี้เกียจลงใหม่เนาะเราก็จะสอนวิธีการลงแล้ววิธีการใช้อะไรเงี้ย ส่วนมากเนี่ย ถ้าใช้กับ Traccar ตอนนี้ก็จะเป็น Chinotac นะครับ Chinotac ก็จะหาได้ใน Shopee นะฮะ ก็จะมีโมเดล เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หก ป่ะแล้วก็ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งห้า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่เราใช้นั้น เราใช้อยู่ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็น เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง จะมีแบต อ่า ต่อแบตได้แล้วก็ต่อแบบ ไอตัวอะไรนะ ไอตัวฟิวอ่ะ เออเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โอ บี ดี นะครับ เก้าศูนย์สอง เนาะ เอาดูที่มันเป็น Chinotac นะ อย่าไปดูที่แบบแบรนด์อื่น แบรนด์อื่นนะไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มี เก้าหนึ่งห้า เนาะ ตอนนี้เราใช้ จะแนะนำว่าส่วนมากถ้าซื้อให้ซื้อเป็น สี่จี ไปเลย เพราะตอนเนี้ย สองจี สามจี เนี่ย เรารู้สึกว่า คำว่า real time อ่ะมันไม่มีอยู่จริง <laughs> เออ เพราะว่าอาจจะด้วยกันที่ว่าเขาถอดสัญญาณออกถอดทรงถอดเสาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้เรามี สี่จี อยู่เดียวๆก็คือ เก้าหนึ่งห้า แอล นะครับ ที่ซื้อมา อ่า ซื้อมานั่นแหละ เออ แล้วก็มันเนี่ยอย่างเงี้ย อย่าง สี่จี อย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ย สามารถตอนเนี้ยเราทำต่ำสุดอยู่ที่ สอง วิ มันก็นับ หนึ่ง สอง ในใจเนี่ย มันก็ส่งค่าแล้ว เออ เรารู้สึกว่าโอเค อันเนี้ยมันถ้าจะพูดว่า real time มันจะจำเป็นต้องอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เก้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย อ่า เก้าศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ที่เรามีอยู่เป็น สามจี เนาะ มันบอกว่า Inverter set น่ะอยู่ที่ ห้า วิ แต่ปัญหาคือ เรารู้สึกว่ามันนานมาก เราไม่รู้ว่า สัญญาณมันไม่มีหรืออะไรยังไง แต่ว่ามันเป็น สิบ วิ ยี่สิบ วิกว่ามันจะขึ้นน่ะ เออ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ที่เราใช้ก็คือ เก้าศูนย์สอง ก็พอๆกันน่ะ แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยที่เราได้มาเป็น สามจี ยังเร็วกว่าอันนี้เลย อันนี้หลังๆมันช้าแบบ เกือบนาทีอะกว่าจะอัปเดต ซึ่งถ้าเราจะพูดกันตามตรงนั้น มันไม่ได้ real time ถ้าจะ real time ให้ไป เก้าหนึ่งห้า เก้าศูนย์ห้า อะไรพวกแบบ L อะ เออ ที่มันเป็น สี่จี อะ อย่างเราเอามาเราจะเอามาแบบ ทำให้มันเตือนว่าแบบรถมันใกล้เข้ามาแล้วนะ ให้เตรียมตัวว่าจะทำนู่นทำนี่ต่ออะไรอย่างเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าเราจำเป็นอาจจะต้องใกล้ที่ real time มากที่สุดที่เขาบอก เนาะ มันจะได้แบบ โอเคอะ ไม่งั้นมันไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะ ก็มากันที่ add-on นะฮะ แล้วเราก็ลง Traccar นะครับ เนาะให้ลง Traccar นะ แล้วก็ลง MariaDB นะครับเนาะเออ อันนี้จำไว้นะว่ามันต้องลงอันนี้ด้วย อันนี้คือมันจะเป็นฐานข้อมูลของมันนะฮะ มันจะเอาไปทำเป็น Data เนาะ ถ้าเกิดลง Traccar อย่างเดียว ถ้าเธอ reset มันก็หายหมดนะคะ ถ้าเธอไม่ลงตัวนี้ให้มันเป็นตัวเก็บ Data คือลงอ่ะมันไม่ได้ใช้กับตัวนี้หรอก แต่มันจะเอา Image ที่อีตัวเนี้ย ดึงลงมาแล้วเหมือนเป็นอันเนี้ยก็จะลงร่วม Image คือเหมือนใช้ตัว Image ที่อีนี่มันลงมาเท่านั้นแหละ เราก็งงๆว่าก็จะไม่เห็นจะไปเซตอะไรในนี้เกี่ยวกับ อี MariaDB หาอะไรอะไรเงี้ย แล้วทำไมเธอมีข้อมูลบาบาอะไรเงี้ย แต่มันก็ อ๋อโอเคเข้าใจได้เพราะว่าอย่าง e l a x เนี่ยมันก็ใช้แบบว่า ถ้าลงสองสามเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติอย่างเงี้ยลงสองสามอ่ะ ถ้าฉันลบสามไปสองใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะมันโดนเอา Image ลบทิ้งไปแล้ว อันมันก็เหมือนแบบดูด Image ลงมาเพื่อให้อีนี่ใช้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเนาะ ก็ เข้าไปเนี่ย พอเราติดตั้งเสร็จเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ run ใช่ไหมเราก็ไปที่ config เนาะเราก็ไปที่ตรงเนี้ยเห็น port ไหม เราก็ใส่ port เข้าไปนะ อยากจะทำอะไรก็ทำอีดอกเออแบบว่า port ไหนก็เอานะจำไว้นะว่า port นี้คือ port ที่เราจะ run เข้าหน้าเซิร์ฟเวอร์นะ สิ่งที่เราทำแล้วนะ ก็เปิดขึ้นมา หน้าแรกมันก็จะให้ regis ตรง register บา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 ไปนะครับ ก็ regis ไปแล้วก็ต่อไปก็ก็เข้าไปเลย แล้วก็มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ add อันนี้แต่ว่าก่อนจะ add เธอจะต้อง อะไรต่อดีแป๊บนึงนะ อันจุดจุดจุดใช่ไหม เราก็จะถึงขั้นตอนการ add อุปกรณ์ใช่ปะ add อุปกรณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเธอจะต้องไปเปลี่ยน Traccar อันนี้ก่อน อันนี้นะครับ นี่นะฮะ มันจะอยู่ในนี้เนาะ add on config นะฮะ แล้วก็ add on traccar นะสำหรับใครที่ไม่รู้อันนี้จะเข้าไปยังไงนะ ก็ไปที่ อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าจะ Samba Share นี่แหละ แล้วก็ไป เออ ลง Samba Share เธอก็จะสามารถ manage เข้านี้ได้ แล้วเธอก็ edit อันนี้ อ่ะ อย่าง Chinotac อ่ะ ใช้ ห้าศูนย์หนึ่งสาม มันจะใช้ port นี้ เราก็แค่ตอนแรกอ่ะ มันจะไม่มีอีพวกไม่มีสีนะ เราก็ เราก็ไปเอาอันนี้มาสมมุติเราใช้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยเออมึงใช้แบรนด์ไหนอ่ะมันก็จะมีบอกว่าแบรนด์นั้นอ่ะใช้โปรโตคอลอะไรใช้ port อะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองไปหาดูอันเนี้ยอย่าง Chinotac มันใช้แบบนี้ เราก็แค่ก๊อปตรงนี้แล้วก็มาวางตรงนี้เพราะว่ามันให้ paste here เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นตัวอ่านแต่อีตรงเนี้ยมันไอ้นี่เอาออกไว้มันไม่ได้จำไว้นะ อันเนี้ยเรามาใส่ตรงนี้เนาะพอใส่เสร็จอ่ะเราก็ restart server นะจ๊ะโอเคเนาะเราก็ restart ปึ้งเข้าใจนะ เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ forward port ตามอัธยาศัยเลยว่าเธอใช้แบรนด์อะไร ซึ่งของเรานั้นเราจะ forward ของ UniFi ซึ่งก็จะเป็นหน้าประมาณนี้นะฮะ ก็ที่บอกก็คือเราจะต้องใส่พอร์ตของเราเองที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นอนที่เข้าไปก็คือของเราก็จะเป็นหนึ่ง เราเอา เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ เนาะ เสร็จ ปุ๊บนะฮะ เราก็ใส่ forward อันนี้ก็คือ ไอ พี ของ Home Assistant ของเราเนาะ แล้วเราก็ไป forward port ที่พอร์ตของ อ่า gps ที่เราเปิดใช้งานร่วมกันนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือ ห้าศูนย์หนึ่งสาม เราก็คือ port forward ว่ามึงเข้าตรงนี้นะ มึงส่งข้อมูลไปที่ ห้าศูนย์หนึ่งสาม นะ อะไรเงี้ย ซึ่งอีตัว Home Assistant น่ะเว็บมันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน มันเหมือน Nginx ก็คืออากูรับอันนี้มากูก็โยนปึ้งเข้าไปนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ อืม แค่นี้เสร็จปุ๊บทุกอย่าง restart ปุ๊บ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 โดยการที่ใส่ จึงตรงนี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็คือ ไอ ดี ที่มันติดอยู่ข้างๆอุปกรณ์ Chinotac นะ ว่ามันคือเลข ไอ ดี อะไร แล้วก็ยัดตุ้มเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เซฟนะ เสร็จปุ๊บ มันยังไม่ออนไลน์ มันยังไม่ออนไลน์ อันนี้ย้ำว่ามันยังไม่ออนไลน์นะฮะ เธอจะต้อง อ่ะ เธอจะต้องทำเยี่ยงนี้ เธอจะต้องทำอย่างไรรู้ไหม ก็คือถ้าเอามาแล้วยังไม่ได้เซตอะไรเลยถูกปะ เธอก็ แปดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ อันนี้ ศูนย์ศูนย์นะมันเป็น password ของปกติอยู่แล้วใช่ปะ อันนี้คือตั้ง เอ พี เอ็น ถ้าสมมุติว่าเสียบเข้าไปแล้วมันยังรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่ติดบาบาบาอะไรเงี้ย คือ เอาอย่างนี้ คือให้ลอง connect กับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเขาก่อน ถ้ามันใช้ได้แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องเซตอะไรมากมาย นอกจากเซตแค่ยิงเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ออนไลน์นะ ถ้าสมมุติว่า เอ้ย เข้าไปมันยังไม่ออนไลน์นะ แบบทำไมมัน เอ่อ ล็อกอินดูแล้ว มันยังไม่ออนไลน์เลยสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ของ Chinotac เองอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เป็น แปดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ อ่ะ อินเทอร์เน็ต แล้วก็ เอ ไอ เอส ก็เป็น เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส นะ เออ ถ้าเกิดเป็นแบบ ดี แท็ก ก็เป็น ดี แท็ก ดี แท็ก อ่ะ ดี แท็ก ดี แท็ก ช่วย แล้วก็แบบ ทู ก็เป็น ทู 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 เนาะ แค่เนี้ยประมาณนี้นะ เสร็จไปแล้วก็ อ่ะ ลองดูว่าออนไลน์หรือยัง คือเราอยากจะให้เช็คในการออนไลน์ของตรงนั้นก่อนนะ แล้วดูว่าซิมเข้าหรือยังก็คือโทร แล้วถ้าเกิดโทรไปแล้วมันตัดสายก็คือโอเคซิมมันเข้าแน่นอนแล้ว ก็ลองไปออนไลน์ พอเราไปออนไลน์เสร็จแล้วว่า ถ้ามันขึ้น Chinotac ในแอป Chinotac แล้วว่า ก็ให้เราส่งไปที่ แปดศูนย์สี่ศู ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะ แล้วก็ ชื่อ ดี ดี เอ็น เอส ของ Home Assistant เราพร้อมกับพอร์ต อย่างของเราเป็นพอร์ตก็หนึ่งก็จะ Enter ไปนะ ถ้าเกิดว่าเธอรับ เอส เอ็ม เอส กลับมาได้ มันก็จะเขียนว่า set OK ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมันก็น่าจะ restart หรือไม่งั้นก็รอประมาณ สองสาม นาทีอ่ะ มันก็จะยิงปึ้งเข้ามาที่ Home ไอเนี่ย ไอนี่ของเรา แล้วอุปกรณ์เราก็จะออนไลน์เลย มันก็จะขึ้นว่าออนไลน์แค่นั้นเลย ก็เราเป็นจะอันเป็นเสร็จพิธีนะครับ เนาะ ก็อย่างแรกก็ง่ายๆ สมมุติถ้ามาถึงตรงนี้แล้วอยากจะง่ายๆเลยนะหนึ่งก็คือออนไลน์เข้า Chinotac ให้ได้ก่อนนะครับ ลงเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็ไปแก้ไข traccar เอ็กซ์ เอ็ม แอล เนาะ ให้เปิด ปึ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็สุดท้ายพอทุกอย่างเตรียมพร้อมปุ๊บ อ่ะ gps เสร็จเรียบร้อย ให้ไปยิงค่า ดี ดี เอ็น เอส อ่ะ เข้ามาที่เซิร์ฟเรา แล้วอุปกรณ์ก็จะออนไลน์ ปึ้ง แล้วนอกนั้นก็ทำตามได้หมดเลย ซึ่งเรารู้สึกว่า ใน Traccar มันก็ทำได้เกือบเหมือนเหมือนกันแหละ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้ก็คือ การบอก address ที่เราอาจจะจะไม่ได้แบบของ Chinotac เพราะว่า Chinotac น่าจะ co กับ Google Map เลย เพราะว่า Google Map มีค่าใช้จ่ายในการที่จะ reverse อะแพงอยู่นะครับ อืม ก็คืออย่างเงี้ยมันก็แนะนำเป็นโลอะไรนะ คิว ไอ อะ Location ไอ คิว อะในการที่จะแปลง address แต่เรารู้สึกว่า อืม มันไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้น แล้วมันก็บอกเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ไม่ได้บอกเป็นภาษาไทย แล้วก็ที่ใช้เรารู้สึกว่าไม่โอเค แต่ถ้าเกิดแบบเราไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าจะต้องเอาเลขว่าตรงนี้มันอยู่ตรงเลขประมาณไหนประมาณไหน ถ้าเราดูใน map รู้เรื่องเราไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นเลยอ่ะ เออ พูดง่ายๆว่ามันไม่จำเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็ setup คร่าวๆ ก็ให้มาประมาณตรงนี้เนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์อ่ะ ก็เปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ เนี่ย เปลี่ยนให้หมด Google อ่ะ อันเข้ามา default map อ่ะ มันจะเป็น location คิว ไอ อะไรพวกเนี้ยไปเอาออก แล้วก็ไปเอาแค่ Google Hybrid มันก็จะเป็นแบบ อันนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ตัวอื่นก็กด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 เอา กดเอา เดี๋ยวมันก็ขึ้น แต่เรารู้สึกว่า Google Hybrid มันจบแล้วอะไรเงี้ย พวก Notificate นะฮะ Notificate ก็จะมีเว็บกับ Traccar ในแอป ถ้าสมมุติว่าเราใช้อันนี้เราต้องใช้ Traccar Manager Traccar Manager เราก็จะต้องไปทำ เอ พี ไอ ของ Traccar ก่อนนะฮะ ซึ่ง จะต้องเข้า เหมือน Traccar อะไรสักอย่าง dot มันต้องไป login ก่อนนะ แล้วก็เอาเลขมา แล้วก็อันเนี้ย เออ ประมาณเนี้ยเหมือนเดิมเนี่ย มันก็จะมี entry Traccar home assistant tag เนี่ย notification notification ด้วยอะไร แล้วก็อ่าเนี่ย Traccar key นะมัน ปึ๊บแล้วมันก็จะมีแบบกิจกรรมด้วยมีคือมันเลือกได้หลายอย่าง แต่เรารู้สึกว่ามันมึงแค่นี้พอแล้วกูเหนื่อยอะไรเงี้ยเออมันเป็น location ที่แบบว่าบอก address ที่เราบอกแล้วว่ามันเป็น location คิว ไอ อ่ะ ไอ คิว เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่มันไม่ success เราก็เลยเอาออก เพราะว่า อันนี้ก็ request หนักมาก อันนี้แค่แบบไม่ได้แบบใช้ทีๆนะ วันนี้วิ่งเออแบบว่า track ไม่เท่าไหร่ก็ สองพันเก้าร้อย ครั้ง แล้วมันจะมี limit ที่ว่าหนึ่งหนึ่งวินาทีอ่ะเธอจะแต่แบบว่าเรียกได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งมันติดอยู่แล้วอ่ะ เออ เราก็เลยว่า โอ๊ย วุ่นวาย แล้วก็ไม่ได้อันนี้มาก เราก็เลยแบบ เออ ซึ่งแม่งไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ อีกอย่างก็คือแบบ ถ้าเราจะแบบให้มัน notificate เนี่ย เราต้องไป assign เข้า device แต่ละตัวแต่ละตัวด้วยนะ แล้วก็แบบอย่างเงี้ยขอบเขตอย่างเงี้ย ก็ไปต้อง assign เข้า assign เข้าเพื่อให้มันเตือนนะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆมันเธอก็ไปสร้างขอบเขตแล้วคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวมันวิ่งเข้าแล้วมันจะเตือนฉันนะโอ๊ยเดี๋ยวมันแล้วเธอฉันทำเตือนอย่างนี้ไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะต้องเตือนนะ ถ้าเกิดเราเอา device มันก็จะต้องเตือน no เธอต้องไป assign ใส่ทีละอันทีละอันทีละอันนะจ๊ะ เออ ประมาณนั้น ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ อยากถามก็พิมพ์ไว้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าตอบได้จะตอบ ถ้าทำกันต่อได้ไหม ก็ลองไปทำกันเอง อันนี้ไม่แน่ใจ วันนี้ยังไงก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ